สวัสดีค่ะทุกคนนะคะหนู Pingsabs นะวันนี้ปิงจะมาแชร์ทริคการกลบสิว กลบรอยสิวแบบเนียนกริบ ตอนนี้ อาจจะเห็นว่าไม่มีสิวไงแบบเฮ้ยหน้าเนียนขนาดนี้กลบอะไร <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูหน้าสดก่อน ก็คือค่อนข้างมีรอยเยอะ แล้วก็จะเน้นหนักไปที่หน้าผาก ทุกคนน่าจะเคยเห็นในคลิปก่อนๆแล้วแหละว่าปิงมีสิวที่หน้าผากค่อนข้างเยอะ จะเป็นการกลบสิวที่ไม่ทำให้สิวปะทุ ไม่ทำให้หน้าแหกไปกว่าเดิม หน้าไม่หนักเกิน ไม่ cakey กำลังพอดีคือหน้าเนียนเหมือนภายใต้การแต่งหน้าไม่มีสิวอะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยละกัน อย่างแรกมาเริ่มจากคอนซีลเลอร์ก่อน ส่วนสำคัญบิงคิดว่าจะต้องเป็นสีของคอนซีลเลอร์แล้วก็ texture ของคอนซีลเลอร์ที่จะช่วยแบบปิดสิวให้ได้เนียน กับอีกอย่างหนึ่งคือวิธีการกลบแบบมันจะต้องใจเย็นแล้วก็จะต้องใช้เวลานิดนึง แสงหายแต่เดี๋ยวมันคงมานะทุกคน อันนี้ก็เคยบอกไปใน favorite แล้วแหละ คือ BK Acne Concealer ปิงชอบมากเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะหนา จะปิดสิวได้แน่น อีกอย่างคือมันไม่ทำให้สิวปะทุทุกคน สีของคอนซีลเลอร์อ่ะจะต้องไม่ขาวเกินไป คือจะต้องเป็นสีเดียวกับหน้าเราเลย หรือไม่ก็เป็นสีที่เข้มกว่าลงมา1 step อะถ้าสมมติว่าไปทาสีขาวอ่ะ มันจะยิ่งเน้นรอย เน้นความนูนให้มันแบบดูโดดมากขึ้นอะแต่ถ้าเกิดเรากลบด้วยสีแบบคล้ายๆ สีผิวเราแบบเข้มกว่านิดนึงอ่ะ มันจะเหมือนแบบทำให้มันดู หุบลงไป <laughs> ปิงจะใช้ผสมกัน แล้วก็ปิงจะใช้มือ ก็คือต้องล้างมือให้สะอาดนะ คือปิงไม่ค่อยเชื่อใจแปรง เพราะว่าปิงรู้สึกว่ามันเก็บเชื้อโรคไว้เยอะ ก็เลยไม่อยากให้มันเข้าไปหาสิวเพิ่มอีก ซูมเข้านิสนะคะ ให้ดู เริ่มจากหน้าผากก่อนเลย เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแดงตุย แต้มไปทุกจุดที่มีรอยเลย แล้วก็อีกอย่างคือสีตรงหน้าผากกับสีตรงแก้มตรงเนี้ยปิงว่ามันคนละสีกัน เวลาเลือกใช้คอนซีลเลอร์ก็ต้องแบบผสมให้มันพอดี หรือไม่ก็ใช้คนละสีกันเลย ยังไม่ต้องแบบเกลี่ยเร็วเลยตอนนั้นเราแค่ จุดไว้ก่อน จุดทับมันไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้กบไฟนะ แต่ว่าคดีมันแบบมีรอยรอบๆพอตรงเนี้ยมันเริ่มแบบเข้มกว่าหน้าเยอะเกินไป ผสมสีสว่างเข้าไปเพิ่ม อันเนี้ยปิ๊งว่าผิวแบบสองสีอ่ะน่าจะใช้ BK Acne ได้ เพราะว่าสีอ่อนของมันก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้น ถ้าเกิดเป็นคนขาวมากอ่ะแนะนำให้ไปใช้ของ Eucerin ที่เป็นแบบแท่งๆแต้มอ่ะ แล้วแสงก็หายไปเลยเหรอ ชีวิตเปิดคลิปอย่างสวย อ่ะ ประมาณนี้ ใต้ตาคนละอย่างกันนะ ใต้ตาไม่ใช่รอยสิว เราก็จะใช้คนละแบบกัน เสร็จแล้วทีเนี้ยก็รอสักพัก ให้มันอยู่กับที่ให้ไอตัวคอนซีลเลอร์มันแบบซึมเข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการกลบใต้ตา อันนี้จะแต้มแค่ใต้ตาตรงที่แบบหมองเฉยๆ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำไข่ อันนี้ถ้าอยากให้ตึบอ่ะไม่ค่อยแนะนำให้ชุบน้ำ เพราะถ้าชุบน้ำมันจะไม่แน่นเท่าไหร่ แล้วก็ทำไปเลย ทำแค่ตรงใต้ตาก่อนนะ เพราะว่าใต้ตาเราไม่ต้องรอไง เราไม่ได้อยากให้มันแบบ crack หรือตกร่อง เราก็จะรีบทำเลย อ่ะโอเค พอเรากลบใต้ตาเสร็จเราก็จะใช้นิ้วแบบเกลี่ยในส่วนที่เรากลบไว้ตอนแรก เพราะว่าเรารอให้มันแห้งสักนิดนึงแล้วไง กระจายมากขึ้นแบบไม่เป็นวงอะเราก็ tap เบาๆ อย่า tap แรง เพราะว่าถ้า tap แรงมันจะติดมาที่นิ้วไง อ่ะโอเค อันนี้คือ layer 1 <laughs> ก็จะมีความเนียนกรุบระดับหนึ่งนะ อ่ะ ต่อไปเราจะจัด cushion นะคะ จะใช้เป็น cushion หรือจะใช้เป็น foundation ก็ได้ แล้วแต่ว่าใครจะใช้อะไร ก็คือเป็นการกลบทั้งหน้าแบบบางๆ คือเราไม่ใช้ foundation หนาอะไรไง เป็นเหมือนปรับให้ผิวมัน เขาเรียกว่าอะไรอะสม่ำเสมออะไม่เชิงแบบปิดรอยสิวขนาดนั้นไง เราแค่ต้องการให้หน้าตรงนี้สีเท่ากันกับตรงนี้ประมาณเนี้ย ก็เลยจะลงเป็น cushion ไป อ่ะ layer 2จบไปต่อมาเราจะใช้คอนซีลเลอร์อันเดิมอะแต้มไปที่สิว แต้มไปจุดเล็กๆ ไม่ต้องแบบแต้มใหญ่เหมือนไฮไลท์อะไรแบบนี้ แนะนำให้ใช้มือเหมือนเดิม ป้ายไว้ก่อน จืดอ๋อบอกเรียงอันนี้คือ Hourglass ที่ใช้ เนื้อมันจะบางเบาแต่ว่าปกปิดอยู่ก็คือโอเค แต่ปิงเลือกสีมาเป็นคอนซีลเลอร์คือสีจะสว่างกว่าหน้าปกติก็ อันนี้จะเป็นรอบที่แบบเป็นรอบทิ้งทวนอะคือแปะที่ตรงสิวที่เรายังเห็นว่ามันมีอยู่อะแปะเป็นจุดๆอย่างนี้ไว้นะ อย่าแต่งหน้าตอนร้อนนะทุกคน พอเหงื่อออกอะมันจะทำให้คอนซีลเลอร์หรือว่า foundation อะไม่ติดหน้า ก็คือแต่งในห้องแอร์เถอะ อย่าทำให้ตัวเองร้อนเลย ตอนนี้ปิงก็เริ่มร้อนแล้วเนี่ย ปกติไม่ได้แต่งห้องนี้ ห้องปิงมันจะแบบฉากหลังไม่สวย พอเราได้จุดเล็กๆแบบนี้ เราก็จะขยับไปลง cream blush คือถ้าสมมติว่าใครไม่ลง cream blush อะขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนรอให้มันแห้ง แล้วเราค่อยมาเกลี่ยอีกทีเนาะ
อันนี้ของ 4U2 รุ่นใหม่ สีเบอร์ 03 Yellow Heart
แล้วก็ tap แบบเบามากๆ มันจะได้ไม่ไปดึงที่เรากลบไว้ออก หรือถ้าตรงไหนเป็นสิวอะเราก็ ข้ามจุดนั้นไปมันก็จะไม่เป็นไรหรอก ก็คือยังไงเราก็ต้องปัดแก้มใหม่หรือแบบลงแป้งอะไรอยู่ดี อย่างนั้นก็จุดไหนที่มีสิวอยู่ตรงแก้มอะแนะนำให้ข้ามไปไม่ต้องแทบตรงนั้นเลย แต่แบบปิงไม่ได้มีสิวตรงแก้มมากอะจะไปเน้นที่หน้าผากกับตรงนี้ คือตรงนี้ปิงรู้สึกว่าน่าจะมาจากแมส เพราะว่าปกติปิงไม่เป็นสิวตรงข้างๆปากเลย นะประมาณนี้ก่อน ตรงนี้ก็คือปิงจะเว้นไว้เลย อ่ะ คิดว่าน่าจะแห้งระดับหนึ่ง เราจะเกลี่ยที่ดูแห้งก่อน อันนี้คือแบบยังเงาๆอยู่เลย ก็จะข้ามไปตรงอื่นก่อน มาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แป้งมันเดียว อันเนี้ยเวลาเกลี่ยให้เกลี่ยแบบรอบๆขอบๆ แล้วก็กระจายออกไปให้มันเนียน คือจะไม่แบบแทบตรงกลางที่เราแบบต้องการที่จะปิดสิวไว้ คือจะทำแบบรอบๆแบบรอบๆอะทุกคน ถ้าใครสะดวกใช้แปรงก็ใช้แปรงก็ได้นะปิงว่าไม่เป็นไร
แค่ปิ๊งไม่สามารถทำให้แปรงสะอาดได้ตลอด <laughs> ก็เลยใช้วิธีล้างมือเอา
หรือจริงๆ ถ้าเกิดใครจะรอเกลี่ยอันเนี้ยก่อนแล้วค่อยทาครีมบลัชก็ได้นะ แต่พอดีปิงคืออยากให้การแต่งหน้ามันดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ คือเป็นคนรีบไง อ่ะโอเค กบได้ประมาณนี้ก็คือมันจะมีความด่างๆนิดนึง แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวคือเราต้องการให้มันบริเวณตรงนั้นน่ะมันแน่นจริงๆนะ ต่อมาขั้นตอนถัดไป อันนี้คือแป้งผสมรองพื้นปิงไม่แน่ใจผสมรองพื้นหรือเปล่า แต่ว่ามันมีเบอร์แบบเบอร์1เบอร์2อะไรอย่างนี้ เหมือนสปอนเซอร์โดย BK เนาะแต่ว่าไม่ใช่ <laughs> ก็ step แรกจะเซตด้วยแป้งที่แบบแน่นนิดนึงนะ อันนี้เบอร์1เบอร์2คือของปิงอะมันต้องผสม มันต้องใช้คนละจุด ตรงนี้ต้องใช้สีนี้ ตรงนั้นต้องใช้สีนั้น ก็เลยต้องซื้อมา2สีเนาะ แต่ว่ายังไม่ใช่ translucent powder แนะนำให้เป็นแบบที่มีสีก่อนอะพอเราปล่อยให้มันดูเหมือนแบบ แห้งแล้ว เราก็ทริคสำคัญคือการใช้ฟองน้ำ เป็นฟองน้ำคนละตัวกับที่ใช้ คอนซีลเลอร์นะ แล้วก็ไม่ต้องชุบน้ำ ปิงจะใช้สำหรับลงแป้ง คือปิงไม่ค่อยชอบใช้แปรงลงแป้ง เพราะว่า ไม่รู้ปิงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาด ไม่รู้อ่ะ คือมันไม่สามารถที่จะล้างทุกวันได้ไงทุกคน มันต้องรอแห้งนาน แต่อันเนี้ยมันแบบแห้งไว สิ่งที่จะทำคือการเอาตูดเนี่ย ตูดกลมๆ ปิงแนะนำให้เป็นตูดกลมๆนะ จุ่มไปเลย 2สี หรือว่าใครที่เจอสีที่พอดีก็สีเดียวก็ได้ แต่ของปิงอ่ะ คือมันต้องผสมว่ะ พอแต้มเราได้เป็นก้อนอย่างนี้ใช่ไหม เราจะใช้เทคนิคการสแตมป์ ดูนะคะ ปิงจะสแตมป์ไปตรงที่แบบมีสิว ฟึบ สแตมป์ <laughs> มันก็จะเป็นแบบดวงใหญ่ๆ สแตมป์ไป เป็นการสแตมป์ให้สิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นด่างๆอะหายไป ก็คือมันจะเนียนด้วยการใช้อันนี้แหละ แล้วมันก็จะทำให้คอนซีลเลอร์เปียกๆหมาดๆของเราอะมันเซตตัวมากยิ่งขึ้นนะอะ แล้วก็จะไม่ทำทางหน้านะ จะทำแค่ตรงที่รู้สึกว่า โอ้โห ตรงนี้สิวแบบหนักเลย ไม่สามารถที่จะเซตด้วยแบบเปล่าๆได้ คือกลบไปเยอะมากอะไรแบบเนี้ยอะแล้วก็จะบอกว่าไอ้ตรงที่นูนอะบางทีมันยากในการกลบ อย่างตรงเนี้ยปิ๊งมีอันนึงที่มันนูนอะมันก็ ลำบากนิดนึงเห็นไหมต้องกลบด้วยสีคอนซีลเลอร์ที่เข้มก่อน ปิ๊งชอบของ BK เพราะว่าปิ๊งรู้สึกถูกกับมันแบบปิ๊งใช้แล้วสิวไม่ค่อยขึ้น โอเคเราสแตมป์เสร็จตรงหน้าผากใช่ไหมมันดูแบบเนียนเลยดูแบบ airbrush เนี่ยตอนแรกตรงเนี้ยมันจะมีสิวใช่ จัดไปเลยจ้า อย่าทำทั้งหน้านะ เพราะถ้าทั้งหน้ามันจะดูแบบหนาเกิน เอาแค่ตรงที่เรารู้สึกว่า มันมึงต้องอยู่กับที่มึงต้องแน่นอะไรเงี้ย อันนี้คือแค่รองพื้นหน้านะทุกคน คือยังไม่ใช่การแต่งหน้าทั้งหมดนะ นี่คือแค่ส่วนแรก บอกเลยว่าที่นานที่สุดในการแต่งหน้าของปิงคือการแบบ รองพื้นผิวให้มันดี คือมันนานมาก แต่ส่วนอื่นก็คือแบบเร็ว ต่อไปทีเนี้ยเรายังไม่ได้เซตตรงแก้มใช่ไหม ปิงก็จะใช้เป็น translucent powder เพราะว่ามันจะได้แบบบางลง เราไม่อยากให้แก้มเราดูแบบ cakey ไง ก็จะมี 2 ตัวที่ปิงใช้เป็น Mrs. Potato Head ของ Happy Sunday กับศรีจันทร์ วันนี้ก็จะใช้เป็น Mrs. Potato Head ละกัน แล้วก็จะใช้แปรงก็ได้ หรือจะใช้พัฟของเขาก็ได้ แต่ณจุดๆเนี้ยพัฟของเขาอะยังไม่ได้ซัก คือสกปรกกว่าแปรงที่เพิ่งไอ้นี่มาไง ก็เลยเป็นแปรงเอาเนาะ ก็ลงไปแบบบางๆ แล้วก็ไม่ถู ตบเหมือนเดิม เนี่ยความชายมันก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นคนชอบให้หน้า matte อยากให้หน้า glow มากอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องเซตตรงนี้ก็ได้ก็ข้ามไป เพราะว่ายังไง เราก็ ทำให้สิวอยู่กับที่ไปแล้ว ต่อไป ปิ๊งจะเซตใต้ตา เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เซตใต้ตาเลยถูกไหมทุกคน มันยังไม่ได้เซตขนาดนั้น ปิ๊งอาจจะชอบเซตใต้ตาให้มันเงาเงาชอบให้ใต้ตามีความแบบฉ่ำ ก็จะใช้เป็น Hourglass Infinity Powder อะไรสักอย่างที่เป็นเงี้ย แล้วก็ใช้ฟองน้ำตัวเดิมเหมือนกัน แล้วก็จะใช้ส่วนที่เป็นอย่างเงี้ย ทุกคนน่าจะเคยเห็นปิงแต่งหน้าปะไม่รู้ว่าเคยแต่งหน้าให้ดูไหม ยังไม่เคยทำคลิปสอนแต่งหน้าเลย นั่นแหละว่าปิงอะเซต ด้วยใช้ฟองน้ำ เพราะว่าปิงต้องการให้มันแนบเนื้อ ไม่รู้มันเกี่ยวไหม แต่ก็นั่นแหละ ปิงจะเซตใต้ตาแบบนี้ ทุกครั้งเลยแบบปิงจะกด เหมือนแบบ bake อะแต่ว่าไม่ใช่ bake นะ แล้วก็แบบเกลี่ยๆไปประมาณนี้ มันก็จะเอาความเงากลับมา แต่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เงาแท้ อันนี้คือเงาเทียม แล้วก็ตรงอื่นที่อยากให้เงาก็จะมีแบบ อาจจะหมูแต่ว่าเป็นการลงแป้งเฉยๆนะไม่ใช่แบบไฮไลท์แล้วก็มีตรงหน้าผาก ตรงนี้อ่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วจริงๆคือเสร็จแล้วนะนี่คือการรองพื้นปิ๊งคิดว่า จะทาแก้มส่วนอื่นจะไม่ได้แต่งเพราะว่าวันนี้จะเน้นเป็นการแบบลงรองพื้นให้ดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะ แป๊บอ่ะ ไปปัดแก้มมาแล้วนิดนึงให้ดูสุขภาพดีเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยหน้าผากก็จะเนียนกริบ ก็ประมาณนี้นะคะ แบบเนียนกริบฉ่ำ glow เหมือนไม่เคยมีสิวถ้าเกิดใครมีคำถามคอมเมนต์ถามมาได้เดี๋ยวปิ๊งมาตอบเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ปิ๊งด้วยค่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย